นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน ในฤดูร้อนอันแสนอบอุ่น ฝูงมดต่างแข็งขันช่วยกันทำงาน เก็บกักตุนอาหารไว้กินในฤดูหนาวที่ใกล้เข้ามา ดีมากพวกเรา ขยันเข้าไว้ แล้วเราจะอยู่กันอย่างสบายตลอดฤดูหนาวนี้ หัวหน้ามดงานส่งเสียงให้กำลังใจ ต่างจากเจ้าตั๊กแตน ที่เอาแต่ร้องรำทำเพลงสนุกสนาน ไม่คิดจะหาอาหารเก็บไว้ภายในบ้านบ้างเลย เจ้าตั๊กแตนพกพากีตาร์คู่ใจเข้ามาหาฝูงมดงาน เฮ้ย ข้าเห็นพวกเจ้าทำงานหนักทุกวัน นี่ ข้าจะร้องเพลงให้ฟังเอาไหม มดน้อยตัวหนึ่งจึงร้องทักไปว่า นี่เจ้ามัวแต่ร้องรำทำเพลงแบบนี้ หน้าหนาวเจ้ามีอาหารเก็บไว้แล้วเหรอ โอ้ don't worry ไม่ต้องห่วง ข้าน่ะกินง่ายอยู่ง่ายไม่เรื่องมากหรอก มีอะไรข้าก็กินได้ทั้งนั้นแหละสบายสบาย เจ้าตั๊กแตนหารู้ไหมว่า ชีวิตของมันจะต้องยากลำบากสักเพียงไหนท่ามกลางความเหน็บหนาวที่กำลังจะมาถึง และแล้วฤดูร้อนก็ผ่านไป ความเหน็บหนาวเข้ามาแทนที่ ต้นไม้ใบหญ้าที่เคยเขียวขจีกลับแห้งกรอบ เจ้าตั๊กแตนหาอาหารไม่ได้เลยมาต้องกินเศษใบไม้แห้งๆประทังชีวิตมาหลายวัน ในขณะที่ฝูงมดงานสุขสำราญกับอาหารดีๆที่ช่วยกันเก็บกักตุนไว้ในรังอันแสนอบอุ่นของพวกมัน ฤดูหนาวยาวนานกว่าที่คิด เจ้าตั๊กแตนหิวจนตาลาย ข้าตายแน่ๆเลย ถ้าต้องกินแต่ใบไม้แห้งๆพวกนั้นทุกวัน โอ้ มันเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกมดถึงได้ขยันนัก ถ้ามันเชื่อพวกมดตั้งแต่แรก มันคงไม่ต้องลำบากแบบนี้ คิดได้ดังนั้น มันจึงตัดสินใจทิ้งกีตาร์ตัวเก่ง แล้วออกเดินทางเพื่อขอแบ่งปันอาหารจากฝูงมดบ้าง โอ้ ไปละ แต่ก็ยังสบาย มันออกเดินอย่างไร้เรี่ยวแรง ฝ่าความหนาวเหน็บมาพักใหญ่ อีกไม่ไกลก็จะถึงรังของพวกมดอยู่แล้ว โอ้หนาวเหลือเกิน เจ้ามดช่วยข้าด้วย เจ้าตั๊กแตนพยายามส่งเสียงเรียก แต่ไม่มีใครได้ยิน ความหนาวและความหิวทำให้มันหมดแรง ในที่สุดมันก็ล้มลงและนอนอยู่อย่างนั้นจนเกือบจะแข็งตาย โชคยังดีที่มีมดตัวหนึ่งมาเห็นเข้า จึงรีบตามเพื่อนมดมาช่วยเจ้าตั๊กแตนไว้ได้ทันเวลา เด็กๆ จงขยันเก็บออมเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตไว้นะครับ อย่าเหมือนเจ้าตั๊กแตนนะครับ